ราคาอ่านใต้คลิปอีกครั้งหนึ่งที่ description และ pin comment ผมจะมี Link ให้ตรงนั้นนะครับ ราคาเป็นตัวเลขอาราบิกอ่านได้เลย ถ้าผมพูดราคาผิดบางทีมีการปรับโปรโมชั่นขึ้นลงแถมนู่นนี่นั่น ก็ลองไปดูแล้วกัน ผมมี Link ให้ด้วย มีโค้ดส่วนลดให้ด้วย แล้วก็มีราคาบอกด้วยนะครับ ใต้คลิปที่ description และ pin comment หรือคำบรรยายและคอมเมนต์ปักหมุดนะครับ 3,400 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ นี่คือ Olight ARKFELD นะครับ ARKFELD Arkfeld Pro ตัวนี้นั่นจะเป็น Class 1 นะครับ ไม่แรงเท่ากับ Class 3R เนาะ Arkfeld Pro นะครับ มีแถบซิ่งด้วยนะ ดำแล้วก็แถบซิ่งเหลืองส้มแดงนะครับ Portable EDC flashlight with three light sources นะครับ ก็คือเป็นไฟฉายพกพาในชีวิตประจำวันที่มีแหล่งกำเนิดแสงถึง 3 แหล่งเลย จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวนี้จริงๆเป็นตัวที่ต้องรีวิวในช่วงเมษายนช่วงสงกรานต์แต่ว่า ระบบการจัดการของ Olight เขาอาจจะมีปัญหาส่งมาถึงช้านะครับ พี่ๆบางคนก็จะบ่นกันอุบเลยว่าเขาได้ของช้าบ้างไม่ครบบ้างยังไงก็อดทนกันหน่อยเพราะว่าเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่อง store เรื่องการจัดการอยู่ ยังไงก็ลองติดตามกันนะครับ อย่าเพิ่งถอดใจให้โอกาสเขาหน่อย รหัสแท็กด้านหลังบอกว่า AK Pro C1 CWRS นะครับ Arkfeld Pro Class 1 Cool White Racing Stripe Strip Stripe นะครับ แถบซิ่งนั่นเองเนาะ นะครับ กล่องก็จะมาแบบนี้ การแกะก็คือลอกแบบนี้หรือจะเปิดข้างล่างก็ได้นะครับ แล้วแต่เนาะ ผมเคยรีวิว Arkfeld Pro สีอื่นไปแล้วนะครับ ทั้ง Class 1 แล้ว Class 3R รวมถึง Arkfeld UV Arkfeld ธรรมดา ผมก็รีวิวไปหมดแล้ว ยังไงพี่ๆลองไปดูใน playlist Olight ได้เลย หรือว่า search Arkfeld Pro หัวมาหมดเลยทุกอันเท่าที่มีนะครับ ในกล่องจะมีตัวอุปกรณ์ซึ่งไฟฉายตัวนี้นะครับ เป็นทั้งแสง UV แสงขาวธรรมดา แล้วก็เลเซอร์สีเขียวด้วยนะ ความแรงอยู่ที่ Class 1 นะครับ ไม่แรงเท่า 3R แบตเตอรี่แบบ built-in แล้วก็ชาร์จผ่าน magnetic base นะครับ เขาบอกว่า สินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์นะครับ ส่งออกมาโดยการเข้าโหมดล็อกนะครับ จะใช้งานคือต้องกดปุ่มค้างประมาณ 1 วินาที เพื่อเปิดไฟฉายแล้วก็เป็นการออกจากโหมด lock out นะครับ นี่ก็กดปุ่มค้างเนาะนะครับ หรือว่าชาร์จแบตเตอรี่ก่อนใช้งานด้วยนะ จะมีไฟบอกสถานะแบตบอก 4 ระดับนะครับ ต่ำก็คือ 1 สูงก็คือ 4 นะครับ เป็นไฟสีเขียว ต่ำมากวิกฤตก็จะเป็นแดงนะ วิธีกดใช้งานกดค้าง 1 วิ กดค้างเพื่อล็อกและปลดล็อกนะครับ ห้ามแกะห้ามดัดแปลงห้ามซนนะ เขาบอก เปิดมาในกล่องจะมีคู่มือแนะนำการใช้งานกับคำเตือนนะครับ แน่นอน บอกละเอียดเลยในนี้เนาะ จะมีแผ่นหรือว่าเป็นแป้น magnetic charge นะครับ ซึ่งก็จะเป็นแป้นที่หน้าตาคล้ายๆแบบนี้ ไม่ได้แบบนี้เป๊ะๆนะนี่ของรุ่นอื่นนะครับ ก็จะเป็นแป้นแบบนี้เวลาชาร์จก็จะมีไฟสีแดงขึ้นตรงนี้ เต็มแล้วเป็นสีเขียวก็ดึงออกได้เลยนะครับ ใช้สะดวกมากๆ เขาก็จะแถมมาให้นี้เป็น MCC 1 มั้งนะครับ ไม่ได้เป็นแป้นแดงก็ไม่ได้ชาร์จเร็ว แล้วก็ตัวอุปกรณ์มาใน ซองพลาสติกอีกชั้นหนึ่งนะครับ แกะออกมาเราก็จะเจอกับตัวอุปกรณ์ ซึ่ง เป็นลักษณะทรง bar shape นะครับ เป็นทรงแท่งตรงนะครับความยาวลองวัดดูหัวท้ายนะครับ หัวท้ายอยู่ที่ 12เซนติเมตรนะครับ หรือว่า 4.77 นิ้วนะครับ โดยประมาณ ความกว้างราวๆ 1 นิ้วนะครับ แล้วก็ความหนา ของเขาอยู่ที่ประมาณ 1 เซนครึ่งนะครับ ไม่ถึง เลยครึ่งนิ้วมานิดนึง ประมาณเซน 1.5 เซนติเมตรโดยประมาณ ส่วนน้ำหนักนะครับ ลองชั่งดูตัวนี้เป็นแบต built-in นะ เพราะฉะนั้นเขาไม่ต้องเปลี่ยนแบตแล้วนะครับ น้ำหนักหน่วยกรัมอยู่ที่ 111 กรัม 111 นะครับ ตัวนี้เป็นสีพิเศษเดือนเมษา ผมไม่รู้ว่าต่อไปจะมีจำหน่ายหรือเปล่า แต่ต้องเอามารีวิวให้ดูเพราะว่าของถึงแล้ว แล้วผมอยากให้พี่ๆได้ติดตาม ไม่ว่าจะเป็นสีนี้ตัวนี้หรืออาจจะเป็นรุ่นอื่นสีอื่นก็ได้นะครับ ยังไงก็จะพึ่งแบบกดออกนะ ดูให้จบฟังกันให้เข้าใจกันก่อนนะครับผม ตัวของอุปกรณ์เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าเป็นไฟฉาย Everyday Carry ทรงบาร์นะ ซึ่งผมใช้งานเจ้า ARKFELD ARKFELD UV และ Arkfeld Pro บ่อยนะครับ ตัว ARKFELD UV เนี่ยเขาจะไม่มีแสงเลเซอร์นะ จะเป็นแสงหลักกับแสง UV นะครับ ส่วนตัว ARKFELD เฉยๆ ก็จะเป็นแสงหลักกับเลเซอร์นะครับ แต่ตัวนี้จะมาคือ 3 in 1 เลย มี 3 ตัวเลยนะครับ ก็คือทั้งแสงขาวหลักนะครับตรงนี้ แล้วก็แสง UV แล้วก็เลเซอร์ตรงกลางนะครับ แล้วก็มีเวอร์ชันที่เป็นคลาส 3R ซึ่งเลเซอร์แรงกว่านี้เยอะเลยนะครับ แรงกว่า 16 เท่ามั้งถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ ตัว body ของอุปกรณ์นะครับผลิตด้วยอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาใช้วิธี เป็นทำสีอุตสาหกรรมหรือว่า anodize หรือว่าอะไรนะ ผมไม่รู้นะครับ แต่ถ้าลองสังเกตดูพี่ๆก็จะเห็นว่าผิวก็จะคล้ายๆ anodize สีดำนะครับ เหมือนสีเคลือบนะครับดำๆอยู่ แล้วก็จะมีแถบซิ่งกับตัวหนังสือเขียนว่า Arkfeld Pro Olight นะครับ เป็นแถบสีเหลืองส้มแล้วก็แดงอยู่บนพื้นสีดำนะครับ ส่วนปุ่มฮาร์ดแวร์นะครับทั้งหมดเลยปุ่มจะเป็นปุ่มสเตนเลสสีทอง bezel เป็นสเตนเลสสีทองนะครับ แล้วก็ clip carry ก็เป็นสเตนเลสสีทอง ซึ่งสามารถจะพกอุปกรณ์แบบ bezel down หรือ bezel up นะครับ ปลายชี้ขึ้นก็ได้นะครับ ในกรณีที่พี่ๆต้องการใช้เป็น hand free แปะกับเสานะครับ ซึ่งตัวนี้เขาจะมี ฐานเป็นแม่เหล็กนะครับ จะเป็นตูดแม่เหล็กตรงนี้นะครับ สามารถจะใช้สมมุตินี่เป็นเสาเหล็กหรือเป็นตู้เอกสาร ก็แปะไปได้เลยนะครับ หัวทิ่มแบบนี้ก็ไม่มีปัญหานะ แม่เหล็ก Olight แรงมากนะครับ ฐานนี้นอกจากจะเป็น base ใช้วางยืนหรือว่าเป็น hands-free แปะกับฝากระโปรงรถตัวถังรถหรือว่าตู้เสาอะไรพวกนี้ ยังเป็นแหล่งของพลังงานด้วยคือสามารถจะเอาตัวอุปกรณ์เนี่ยแปะชาร์จเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้ามีแท่นโอมิโนก็จะชาร์จ ขนาด charging กำลังชาร์จอยู่เป็นสีแดง เต็มแล้วเขียวก็ดึงออกได้เลยนะครับ สะดวกสบายรวดเร็ว แบตเตอรี่ built-in เนี่ยจะมีอายุการใช้งานบางคนบอกว่าแค่ ปี 2 ปีก็พังแล้วนะ ผมก็ไม่รู้ว่าจริงๆ คือมันอยู่ได้นานเกินกว่านั้นไหม แต่จากการใช้งาน ARKFELD ตัวแรกเลยนะครับ สีดำแบบออกมาตอนแรกสุดเนี่ย ปัจจุบันผมก็ยังใช้มันอยู่นะ ทั้งที่เวลาผ่านมา 2-3 ปีแล้วนะครับ ยังใช้งานได้ดีเลย รุ่นเก่าๆเลยนะ แล้วก็อื่นๆด้วยที่เป็น built-in ของ Olight ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ อยู่ที่วิธีดูแลรักษา แล้วก็อยู่ที่วงจรภายในด้วย แต่ผมคิดว่าน่าจะอยู่ได้อย่างน้อยๆสุดคือ 2 ปีถึง 3 ปี หรืออาจจะนานกว่านั้นซะด้วยซ้ำยังไงก็ลองคิดคำนวณดูแล้วกัน ถ้าซื้อช่วงโปรเนี่ยได้ราคา ลดราคานะครับหลายเปอร์เซ็นต์เลย แล้วมีแถมนู่นนี่นั่นด้วยผมว่า 3,400 เนี่ยราคาเต็มนะครับไม่แพงแล้ว ถ้าได้ช่วงโปรอีกโอ้โหยิ่งแบบคุ้มค่าเข้าไปใหญ่เลย ตัว body จะออกแบบมาเป็นลักษณะคือส่วนด้านบนและล่างจะโค้งนะครับ ทำให้เวลาจับเรารู้สึกว่ามันอยู่ในมือแล้วมันไม่ได้แบนเหลี่ยมจนเกินไป ส่วนสันจะมีลายกันลื่นนะครับทั้งด้านบนและล่างนะ ซึ่งในรุ่น ARKFELD UV และ ARKFELD เฉยๆก็ทำแบบนี้มาเหมือนกันนะครับเขาก็ทำมา ARKFELD เฉยๆจะไม่มีลายกันลื่นโทษทีนะครับ เดี๋ยวผมเทียบให้ดูท้ายคลิปแล้วกัน ส่วนด้านบนตรงนี้จะบอก CCT 5700ถึง6700 คือเป็นค่าความขาวของแสงนะครับ ยิ่งเลขเยอะยิ่งขาวเยอะ อันนี้ 5700ถึง6700 เนี่ยก็ขาวอมเหลืองนิดๆ เป็นแสงหลัก ส่วนชื่อรุ่นคือ ARKFELD Pro แล้วก็เป็น Serial Number กับมอกนะครับ CE คลิปเป็นคลิปสแตนเลสที่สามารถจะพกหัวทิ่มก็ได้ พกแบบหัวหงายก็ได้นะครับเหน็บหมวกก็ได้นะครับ ใช้เป็น hands-free ได้ แล้วปุ่มควบคุมอยู่บริเวณด้านบนนะครับ ที่เป็นแป้นสามารถจะผลักเลือกนะครับเป็น UV เป็นเลเซอร์ หรือว่าจะเป็นแสงปกติได้นะ เลื่อนได้ก่อนเลย บริเวณด้านล่างตรงนี้จะมีไฟบอกสถานะแบตนะครับ ซึ่งอันนี้อยู่ในโหมด lockout จะเป็นสีแดงขึ้นตลอดเวลา ล็อกอยู่กดใช้งานไม่ได้เลยนะครับ ส่วนการใช้งานคือเพียงแต่กดสวิตช์ค้างไว้สักครู่หนึ่งจนไฟติดขึ้นมา แล้วก็ตอนนี้เขาบอกว่าเป็น 3 เต็ม 4 ก็คือมีอยู่ราวๆเกิน 50% อาจจะ 6-70% แต่ไม่เต็มนะครับ ก็จะเป็นไฟสีเขียวขึ้นมา 3 ดวงเต็ม 4 นะครับ ก็ถ้า 4 คือ 100% อะไรประมาณนี้ ถ้าเกิดเป็น 2 1 หรือว่า 1 แต่เป็นสีแดงคือวิกฤตต้องชาร์จแล้ว การใช้งานก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ เพียงแต่เลือกโหมดที่ต้องการใช้งาน เช่น UV กดคลิก 1 ครั้งเพื่อเปิด UV นะครับ แสง UV ก็จะสามารถ ตรวจสอบนะครับคราบหรือว่าฝุ่นอะไรต่างๆ ที่อยู่ในพื้นที่ที่ สะท้อนแสง UV นะครับ อย่างเช่นน้ำยานี้มันสะท้อนแสง UV มากๆเลยเวลาโดน ก็จะแบบเรืองแสงขึ้นมาสว่างจ้าเลยนะ ถ้ามีน้ำยาพวกนี้หยดอยู่ก็จะเห็นนะ เดี๋ยวผมจะลองเอาน้ำยา หยดลงนะครับ เห็นไหม นะครับ ถ้าในแสงปกติเนี่ยพี่ๆอาจจะมองไม่เห็นเลยนะ ก็เห็นว่าเป็นน้ำหยดนะ แต่ถ้ามันเป็นคราบที่มือพวกนี้นะครับ ก็จะใช้แสงพวกนี้ตรวจสอบเนี่ยเป็นฝุ่นเป็นอะไรแบบนี้นะครับ ได้เลยเนี่ยผมจะลองละเลงดู เห็นไหมครับ จะเป็นคราบมือ อยู่นะครับ แบบคราบปัสสาวะ นะครับ ใช้ตรวจสอบพวก อะไรเขาเรียก ลายนิ้วมือนะครับ คราบเลือดคราบอะไรเนี่ยนิติวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ย หรือว่าจะเป็นตรวจสอบความสะอาด ตรวจสอบธนบัตรพวกนี้ก็ได้ UV จะมีแค่เปิดและปิดแค่นั้นนะครับ ไม่มี แบบอื่นแล้วนะครับ แค่นั้นเลย ส่วนโหมดที่ 2 คือโหมดเลเซอร์นะครับ ซึ่งอันนี้เวลาเราคลิกไปหนึ่งครั้ง ก็จะเป็นการเปิดเลเซอร์ ซึ่ง laser aperture สีเขียวจะอยู่ข้างล่างนะครับของตัว bezel แสงเลเซอร์ก็มากพอที่จะใช้ส่องในที่มืดๆได้นะครับ เป็น pointer ที่เอาไว้ presentation งาน เราทำ PowerPoint เราโปรโมทงานนะครับ เราก็สามารถใช้เลเซอร์ชี้กระดานแทนไม้ที่ใช้ชี้นะไม้เรียวได้เนาะ เป็นอาจารย์เป็นคุณครูหรือว่าแนะนำอะไรเนี่ย รวมถึงการใช้งานอื่นๆ เช่นงานช่างนะครับ ต้องการจะชี้จุดนะครับ pinpoint ไปว่ามันอยู่ตรงนั้นตรงนี้มีปัญหาอะไรก็ชี้ในอาคารเนี่ยสว่างพอประมาณ แต่อยู่กลางแดดกลางแจ้งเนี่ย ต้องบอกว่ามันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ มันก็แรงประมาณนึง แต่ว่าสู้ตัวคลาส 3R ไม่ได้ 3R นี่คือแรงกว่านี้เยอะเลยนะครับ ส่วนของ เลเซอร์ก็จะเป็นแค่เปิดและปิดครับด้วยการกด 1 คลิกเท่านั้น ทุกครั้งที่กดจะมีไฟขึ้นมาแป๊บหนึ่งนะครับ ส่วนต่อไปนะครับจะเป็นโหมดแสงขาวธรรมดา ซึ่งก็คือเลือกไปได้เลยนะครับผลักไปแสงก็จะติดจะมีโหมดให้ใช้งานนะครับ 3 ระดับปกติบวกระดับต่ำสุดและระดับสูงสุด แล้วก็จะมี strobe ด้วย ซึ่งปกติก็จะมีระดับ low นะครับ กดค้างเพื่อ medium กดค้างอีกเพื่อ high low นะครับ ดูนะ low mid high การ shift ค่อนข้างรวดเร็วนะครับ low mid high low mid high วนไปเรื่อยๆ 3 โหมด เอาโหมดอะไรปล่อยนิ้วกดเปิดปิดใหม่ก็จะจำอยู่โหมดเดิม โหมด Ultra Low หรือต่ำที่สุดนะครับ กดสวิตช์ค้างตั้งแต่ต้นสักครู่นึงจนไฟ Ultra Low ติดนะโหมดนี้ก็เบามากนะครับ ใช้งานในที่ที่แบบไม่ต้องการความจ้าของแสงมากมายนะครับ แล้วก็กดเปิดปิดก็ประมาณนี้ ส่วนโหมดที่แรงสุดคือกด double click นะครับ โทษทีนะ double click จะไป strobe นะครับ อันนี้จะเป็น UI ของ ARKFELD รุ่นที่ผลิตหลังเดือนพฤศจิกายนปี 2023 เป็นต้นมานะครับ จะเป็น double click strobe นะครับ ถ้าจะเอาเทอร์โบต้องกด triple click นะครับ 3 คลิกเทอร์โบ 2 คลิก strobe นะครับ 2 คลิก strobe ลองดูเอาใหม่นะ คลิกคลิก strobe นะครับ แต่ถ้าเกิด 3 คลิก 1 2 3 จะเป็นเทอร์โบนะครับ ซึ่งโหมด strobe กดได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็น ไฟอยู่ในระดับที่เบาขนาดไหนนะครับ ถ้า 2 คลิกก็เป็น strobe ทันทีนะครับ หรือว่าจะปิดอยู่แล้วกด 2 คลิกเลยก็เป็น strobe ทันที ส่วนโหมดเทอร์โบนะครับ ไม่ว่าจะอยู่โหมดเบาแค่ไหนกด 3 คลิก ตอนที่ไฟเปิดอยู่นะครับ ก็จะเป็นเทอร์โบทันที ปิดอยู่จะเข้าเทอร์โบเลยก็ 1 2 3 เทอร์โบอันนี้เป็นการสลับ UI เพราะว่า มีหลายคนบ่นว่าเผลอไปกด double click นะครับแล้วมันไหม้มันร้อนเกินไปนะครับรวมถึงแบตหมดเร็วเขาก็เลยย้ายไปเป็น 2 คลิกนะครับเป็น strobe ก่อนจะได้ปิดทันถ้าเกิดไม่ตั้งใจแล้ว 3 คลิกเป็นเทอร์โบแทน นะครับโหมดนี้ใช้งานได้เฉพาะตอนที่อยู่ในไฟปกตินะครับถ้าเป็นเลเซอร์ ไม่ได้นะครับแล้วก็ กดลัดได้โทษที เลเซอร์มันมีแค่เปิดกับปิดนะเนาะนะครับเปิดกับปิดแค่นี้แต่ถ้าเป็น double click ก็จะเข้าเทอร์โบ นะครับแต่ triple click ไม่ใช่สิ triple click ไม่มีเทอ double click ไม่ใช่ strobe แล้วนะครับเป็นแค่เปิดแสงธรรมดาส่วน UV ก็ถ้าลอง double click triple click ก็ไม่มีผลอะไรถ้าอยู่ในโหมดเลเซอร์เนี่ยสามารถกดคลิกคลิกเพื่อเข้าโหมดแสงไฟปกติได้ชั่วคราวนะครับแล้วก็เป็นการเปิดทั้งเลเซอร์และแสงปกติไปพร้อมๆกันได้ด้วยนะครับแต่ว่าไม่มีประโยชน์ตรงที่ว่าถ้าเกิดแสงสว่างขาวมันจ้าไปเลเซอร์ก็มองไม่เห็นอยู่ดีนะครับ โหมดเลเซอร์นี้สามารถใช้งานร่วมกับแสงไฟปกติได้3ระดับนะครับ เทอร์โบ strobe จะไม่มีนะครับนี่ก็เป็นฟีเจอร์ที่มีในตัวนี้ผมไม่ได้ถ่ายแสงให้ดูขอโทษด้วยนะก็ลองไปดูใน รีวิวอื่นๆของ Arkfeld ตัวอื่นก็ได้นะเพราะว่าผมอยากถ่าย long take แล้วก็การถ่ายแสงบางทีขั้นระหว่างกลางบางคนเขารำคาญนะครับยังไงก็ไปดูแสงท้ายคลิปแล้วกันผมอาจจะ edit เสริมให้นะครับก็ขอให้เพลิดเพลินกับการเลือกซื้อนะครับแล้วก็เลือกใช้งานไฟฉายที่โปรดปรานนะครับ ก็หวังว่ารีวิวผมจะมีประโยชน์กับหลายๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นการเลือกซื้อหรือว่าเป็นการเลือกใช้นะครับการล็อกก็กดสวิตช์ค้างไม่ว่าอยู่โหมดอะไรก็ตามมันค้างไปสักครู่จนมันดับไป อยู่อะไรก็ล็อกได้หมดเลยนะปลดล็อกก็กดค้างเหมือนเดิมนะครับสักแป๊บหนึ่งก็จะติดขึ้นมาที่โหมดที่เราเลือกนะครับแค่นี้เลย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมแล้วเจอกันใหม่ episode หน้าดูรีวิวย้อนหลังใน playlist Olight ได้เลยนะครับ HEBI RAIDEN out.